สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับช่อง Gifu Family ช่องที่จะพาทุกคนมาพบกับความน่ารักความสดใสของน้อง Gifu เจ้าเหมียวพันธุ์ British Shorthair ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเป็นวันที่ซิ่วจะพาน้อง Gifu ไปฉีดวัคซีน 2 เข็มสุดท้ายนะคะ ด้วยตัวเองเป็นครั้งแรก จากที่ได้รับน้อง Gifu มาอยู่กับซิ่วเนี่ยประมาณ 2 สัปดาห์นะคะ ก็ถึงวันครบกำหนดฉีดวัคซีนแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมื่อน้องเจอคุณหมอเนี่ยน้องจะมีอาการยังไงจะตกใจกลัวไหมหรือว่าจะดีดจะดิ้นแค่ไหน เราตามมาชมกันเลยค่ะ โอ้ยตรงนี้ออกไม่ได้หรอกเดี๋ยวหัวหนูจะปี้เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา เราไปกันดีกว่า ออกเดินทาง พาน้องไปหาคุณหมอ ค่ะทุกคนก็ สำหรับคลินิกที่เราจะพาน้อง Gifu ไปนะคะ ก็เป็นคลินิกชื่อว่า คลินิกสิริเวชค่ะ ก็พอดี วันก่อน search เจอเนาะหาคลินิกใกล้บ้าน คลินิกที่แบบดูดีสะอาด เราก็เลยมาเจอที่นี่ค่ะ เป็นคลินิกเปิดใหม่ด้วย เพิ่งจะเปิดได้แค่ ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะประมาณแค่เดือน 2 เดือนเองนะคะ ก็ค่อนข้างใหม่มาก แล้วก็แบบรีวิวโอเคเลยเขาบอกว่าที่นี่สะอาดบริการดีแล้วก็คุณหมอน่ารักมาก เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆไหม ดูหน้าน้องสิ ขึ้นรถทีไรหลับทุกทีเลยลูก ตื่นยัง ไปถึงแล้วนะคะ ถึงคลินิกแล้วนะลูกนะ ถึงแล้วนะคะ โรงพยาบาลสัตว์สิริเวช แต่แม่ใส่รองเท้าก่อน มาค่ะ เราเข้าไปดูข้างในกันเลย กลัวไหม
Open your presents.
อะดมดม
Open your hearts.
เสื้อหมอมันมีอะไรดี มีอะไรดี
<laughs> ได้กินน้องแมวตัวอื่นแน่ๆเลย
อุ้ยมุดอะ
มุด
ไปไหนลูก ไหนคะ
นะคะ
จับพุงเลยนะจับพุงเลยนะให้จับพุงด้วยน่ารักจัง
อืมไม่ค่อยหืออือกับใครเท่าไหร่นะ <laughs> ยอมทุกอย่างเลย
ฝันเดิม ยอมยังยอมยัง
หมอหกตอนนั้นเขากำลังเนาะเหมือนไปเขียนมาเลย
ใช่ เขามีอายไลเนอร์ติดอายไลเนอร์ติดอายไลเนอร์ฝั่งติดอายไลเนอร์ฝั่ง
เพลินเลยนะ เลยนะ เลยนะ
วันนี้เลยได้มาให้หมอเล่นเลยอุ้ยนวดนวดนวด
<laughs>
นวดใหญ่เลย
อ้าชอบชอบ
อันนี้เหมือน
มาแล้ว
ยากระดม
มาแล้ว
แค่หมอว่ายาถ่ายไม่ได้ใช่ไหมคะ หนักเท่าไหร่นะ
1.7ค่ะ
อยู่เท่าคนนู้นเลย
อืม โอ้ย ซนจริง
หนอเขาคนด้วยเนี่ย
ใช่น้องเตยนะ เป็นเด็ก
ๆแต่เขามีเสียงตลอดเวลานะ
เขาชอบเธอใช่ไหมคะ
ไม่รำคาญ ใช่
แมวบางทีคือการเพลินได้สองอย่างนะคะเป็นแบบว่าแมวที่กำลังผ่อนคลายหรือว่าแมวที่กำลังเครียด
<laughs>
ใช่ไหม
อ๋อให้น้องกินใช่ไหม
ชิดอยู่ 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 ไม่กิน
ไม่กินเหรอลูก
ไม่กินค่ะงั้นเอามาป้อนนะไม่กินเหรอ
อืม เด็กดี
ไม่กินเหรอ
อื
อะไร
ม อืมอร่อยไหม อร่อยไหม
ไม่อร่อย ไม่อยากกินเลยใช่ไหมแต่เก่งนะคะคือไม่ชอบแต่ว่าไม่คาย
อืมอืม
เด็กบางคนคือแบบพ่นน้ำลายน้ำลายยืดใช่ค่ะ
อ๋อพ่นออกมาเลยใช่ไหมคะ
เป็นเด็กดีไม่คน้อะไรเก่งมาก
โอ เก่งมากเลย
เก่ง
โอ้เก่งมากลูกเก่งมากอืม น่ารักจริงๆเลย
แต่น่าจะซนมากนะคะน่าจะแบบว่าวิ่งปูดฟ้า
โอ้โห ดีด ดีดมากเลยค่ะ น่ากลัวจังเลย
โวยไหมลูกโวยไหมโวยไหมโวยไหม
เดี๋ยวนิดนึงนะลูกเนาะอ๋อเมียยังไม่ทำอะไรเลยลูก
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ทำอะไรเลย
เย็นๆนะหนู
ทำไมทำกันนิ่งฮะ
อยู่นี่อยู่นี่ นี่ค่ะไม่ต้องกลัว
ระวังมือนะคะ
นะคะคนเก่งไม่จิกนะคะ
ไม่ต้องกลัวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แป๊บเดียวลูกแป๊บเดียวลูกเดี๋ยวก็เสร็จลูกเดี๋ยวก็เสร็จนะอ๋อเก่ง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 
อะไรลูกอะไรลูก โอ้มันไอ้นี่ตัวเองเปล่า
เป็นแบบนี้
เก่ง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 
อ่ะปล่อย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 
ปล่อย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 ทำไมหนูเป็นแบบนี้ล่ะลูกมันเป็นอะไรคะ
เพิ่งจะหนึ่งเข็มเองลูกฮะ
เออทำ
ประท้วงประท้วง
ปกติตัวอื่นเป็นไหมคะ
มีบ้างค่ะเวลาคือถ้าเกิดว่าดื้อมากๆค่ะเขา
มาก
แล้วเป็นแบบ
จะแบบ
มันไป
นี้ใช่ไหม
พยายามต่อต้าน
ตัวเอง
เออเหมือน
บอกเขาเหมือนเด็กไอ้นั่นตัวเองเนาะ
ประท้วงเหมือนลูกหนูกินแล้วก็อ้วกเงี้ยไม่พอใจอะ
ประท้วง กลัวกลัวกลัว อีกเข็มนะลูกอดทนไว้อดทนไว้
เด็กไอ้นี่ตัวเองอ่ะ
ใช่เหมือน
เหมือนลูกหนูอะเวลา
อดทนไว้นะ
แบบ
ร้องไห้แล้วมันอ้วกแบบนี้เลย
เหมือนโกรธอะ
อดทนไว้อดทนไว้เดี๋ยวก็เสร็จแล้วเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
นิดนึงนะคะคนเก่ง
เพื่อนนะโมเหรอเนี่ย
เดี๋ยวก็เสร็จแล้วเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
สไตล์เดียวกันเลย
อ๋อนี่นึงหนูเสร็จแล้วลูก
เก่ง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 โอ้เก่งจังเลยเข็มนี้
เก่งมาก
เสร็จแล้ว
ไม่ร้อง
โอเคโอเค
ค่ะ
เลย
โอเคโอเค
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอ้ทำไมล่ะลูก
ไงลูก
ปึ๊บโอเคโอเค
ไหน
เสร็จแล้วลูก
ฮะ อ๋อ ฮะหายโกรธยัง
ค่ะทุกคนสรุปว่าน้อง Gifu ของเราก็ได้รับการฉีดวัคซีนครบทุกเข็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เย้ ดีใจไหมลูก ค่ะก็คือจะบอกว่าก่อนหน้านี้ เราต้องเลื่อนวันฉีดวัคซีนของน้องออกไปตั้ง2สัปดาห์เพราะว่าตรวจเจอว่าน้องเป็นเชื้อราที่หูนะคะมีเชื้อราขึ้นที่หูของน้องเห็นไหมเนี่ยมันจะดำๆหูข้างนึงมันจะดำๆก็เลยคุณหมอก็เลยแนะนำว่างั้นคุณแม่ต้องเลื่อนวันฉีดวัคซีนของน้องออกไปแล้วก็มารักษาเจ้าเชื้อราที่หูของน้องก่อนนะคะกลัวว่าถ้าฉีดวัคซีนไปแล้วยามันจะไม่ได้ประสิทธิภาพก็เลยต้องเลื่อนออกไป ทีนี้ค่ะวัคซีนหลักๆสำคัญที่ซิ่วฉีดให้น้องเนี่ยก็จะมี2ชนิดด้วยกันเนาะก็จะมีวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้ากับวัคซีนป้องกันไข้หวัดนะคะก็จะเป็นวัคซีนรวมฉีดไปอย่างละ2เข็มนะคะเพื่อประสิทธิภาพที่ดีของน้อง นะแล้วก็ตัววัคซีนทางเลือกอย่างวัคซีนลูคีเมียเนี่ยซึ่งไม่ได้ฉีดให้น้องเนาะเพราะคุณหมอบอกว่า มันมีโอกาสที่จะ 20% ที่จะทำให้น้องเป็นมะเร็งแค่ฟังก็แบบตกใจมากมันอะไรมันจะเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคุณหมอ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงเขาในระบบปิดอะค่ะ ไม่ได้ปล่อยให้เขาออกไปเจอน้องแมวตัวอื่นข้างนอกเนาะ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องฉีดให้เขา แล้วอีกอย่างมันก็ไม่ใช่วัคซีนหลักด้วย แล้วก็ในประเทศไทยอะค่ะ ก็ไม่ได้มีการระบาดตัววัคซีนลูคีเมียก็เลยจัดว่าเป็นวัคซีนทางเลือกไม่ใช่วัคซีนหลักนะคะ ก็สำหรับการดูแลสุขภาพของน้อง Gifu ที่สิ่งที่สำคัญที่ต้องดูแลเขาเป็นประจำทุกเดือนเลยก็คือหยดเจ้าตัวเลเวลตัวนี้นะคะ หรือที่เรียกว่า Revolution Plus หยดเดือนละครั้งที่หลังคอของน้อง เพื่อป้องกันโรคพยาธิหัวใจแล้วก็โรคเห็บหมัดไม่ให้เกิดขึ้นเนาะ แน่นอนว่าไม่มีเจ้าของคนไหนที่เลี้ยงแล้วอยากจะให้เห็บหมัดเกิดขึ้นกับน้องแล้วก็ลามมาถึงคนเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาชมกันว่าเชื้อราในสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันเกิดมาจากอะไร แล้วก็มันมีวิธีดูแลรักษายังไง แล้วมันมีกี่ประเภท แล้วประเภทที่น้อง Gifu เป็นมันติดสู่คนได้หรือเปล่า อันนี้น่ากลัวมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมาชมกันในคลิปต่อไป อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะคะ บ๊ายบาย